แมลงวันลายสิเริ่มต้นแบบใดถ้าพี่น้องสนใจสิไปเลี้ยง เดี๋ยวไปคุยกันในคลิปครับ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับตามฮอยเกษตรครับมื้อนี้มาเว้าจากภาษาอีสานบ้านเฮา เว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงแมลงวันลายเนาะเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ สำหรับพี่น้องที่สนใจ แล้วก็มีพี่น้องถามมาถามมาเนาะว่าหากสนใจอยากเลี้ยง แมลงวันลายเฮาสิเริ่มต้นแบบใด มื้อนี้ก็สิเอา แนวทางมาเว้าสู่พี่น้องฟังจักหน่อยเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายมันก็วิธีมีวิธีเริ่มต้นหลายแบบเนาะเพราะว่าจะเป็นการนำไข่ มาฟักอาจจะซื้อจาก พี่น้องที่เป็นขายอยู่ในเฟซในไลน์ในกลุ่มเกี่ยวกับแมลงวันลาย แล้วก็ โดยการนำไข่มาฟักแล้วก็มาเลี้ยงขุน ก็มาขยายพันธุ์ต่อไป ส่วนวิธีที่สองก็คือการ เอาจากธรรมชาติเพราะว่าแมลงวันลายก็เป็นแมลงที่มีอยู่ตามธรรมชาติเราก็อาจจะเก็บหนอนที่มันอยู่นำกองปุ๋ยหมัก หรือกอง หรือใน ถัง น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งลักษณะหนอนของแมลงวันลายก็สิแตกต่างกันกับแมลงวันบ้านเพราะว่า แมลงวันบ้านมันสิเป็นลักษณะตัวกลมๆยาวๆเรียวๆแต่สำหรับหนอนแมลงวันลายสิออกเป็นตัวเป็นแบน เป็นลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือหนอนแมลงวันลาย ตัวของเขาจะออกเป็นลักษณะ อ่าเป็นแบน แต่พี่น้องเมื่อคักเขาก็สิมีขนเห็นมีขนเด้เพราะว่า นี่ก็เป็นหนอนแมลงวันลาย เขาอาจจะเก็บรวบรวมจากกองปุ๋ยหมักหรือ น้ำขอบถังน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการนำดักแด้ ดักแด้ที่หนอนที่เขาเขาดักแด้แล้ว เอามา เขาลงบินนี่วิธีนี้ก็สิเร็วแต่ว่า ก็สิราคาสูงจักหน่อยสำหรับอันนี้มันก็ยังบ่ทันเขาดักแด้ถ้าเขาเขาดักแด้เขาก็สิ เป็นตัวแข็งเขาบ่ตีงบ่ขยับเลยเนาะมีอยู่ประมาณ สองสาม วิธีเนาะที่ที่เฮารู้แล้วก็ สามารถเฮ็ดทดลองได้แล้วก็ เอ่อก็ถามว่าถ้าจะให้แนะนำ ก็สิแนะนำว่าเอาไข่มาฟักสิได้ผลเร็วแล้วก็ได้ปริมาณหลายแล้วก็ราคาก็บ่สูงจนเกินไปเพราะว่าไข่ก็ ไข่แมลงวันลายก็แค่กำละบ่กี่บาทเนาะกำละยี่สิบ หรือ แล้วแต่พี่น้องแต่ละคนที่ขายกันเนาะแต่สำหรับเฮาก็ขายกำละยี่สิบ พี่น้องจะเอาสิบกรัมยี่สิบกรัมหรือเจ็ดกรัมก็แล้วแต่ก็ก็มีค่าส่งต่างหากพี่น้องก็บ่จำเป็นต้องซื้อนำเฮาก็ได้ก็ซื้อนำ พี่น้องท่านอื่นที่เพิ่นขาย อยู่ก็ฝากได้คือกันแต่เฮาก็ยินดีให้คำ แนะนำในการเลี้ยงเนาะพี่น้องก็เป็นการแบ่งปัน เพราะว่าเป็นอย่างที่แนะนำในการ เริ่มใหม่สำหรับการเลี้ยงแมลงวันลายโดยการฟักไข่นำไข่มาฟักเพราะว่า หนึ่งก็ บ่ราคาบ่สูงจนเกินไปสอง เฮาก็จะได้ปริมาณหลาย สามก็ได้เรียนรู้ไปนำ ได้มีเวลาในการเตรียมลงบินเพราะว่าจากเขาเป็นไข่ จนถึงระยะเป็นแมลงบินก็ใช้อยู่เวลาประมาณสี่สิบห้ามื้อ ดังนั้นเฮาก็ คันถามว่าอยากให้แนะนำแบบใดก็คือแนะนำในการ เอาไข่มาฝักแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งที่ที่เอามาบอกสู่พี่น้องฟังในมื้อนี้เนาะ คือเฮาซื้อเทื่อเดียว สำหรับไข่แมลงวันลายนี่เฮาก็สามารถ ขยายพันธุ์ออกแม่แพร่พันธุ์ออกไปโดยที่เฮาบ่ต้องซื้อส่วนวิธีแนวทางในการ เลี้ยง หรือการสิเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้แบบใดเดี๋ยวสิบอกสู่พี่น้องฟังในมื้อนี้เนาะ ครับสำหรับ วิธีแนวทางในการ เพาะหนอนระยะตัวอ่อนใส่อาหารยังเลี้ยง เลี้ยงแบบใดนั่นเฮาก็เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งไปแล้วสำหรับคลิปก่อนเนาะพี่น้องก็สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปที่เฮาเคยเฮ็ดไว้แล้วแต่สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับการ ขุนหนอนแล้วก็เตรียมหนอนสำหรับเฮ็ดขยายพันธุ์ต่อไปเพราะว่าเฮาก็ บ่ต้องซื้ออีกก็สามารถขยายพันธุ์ออกแม่แพร่ลูกออกไปบ่มีที่สุดๆแล้วก็เพิ่มปริมาณหลายขึ้น ตามที่เฮาต้องการเนาะ สำหรับหนอนที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็อายุประมาณ ราวๆเกือบเดือนหนึ่งเนาะเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวก็เริ่มเป็น สีเหลืองเหลืองเข้มแล้วกลายเป็นสีเทาแล้วก็สีดำ ลักษณะหนอน ที่เขาจะเข้าสู่ระยะดักแด้ก็คือเขาจะเริ่มเป็นสีดำ สำหรับพี่น้องที่ ที่มีการแยกออกสำหรับเฮ็ด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะจริงอยู่หนอนแมลงวันลายสามารถกินอาหารได้ทุกชนิดแต่อาหารแต่ละอย่างกะ ให้เขาใหญ่สายใหญ่เร็วแตกต่างกันไป สำหรับพี่น้องที่ที่เอามาเฮ็ดผลเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ต้องแยกออกมาเนาะเพราะว่า จังหวะแรกที่เราเพาะออกมาเป็นไข่นี่ถ้าในกระบะ หรือในภาชนะของเรามันเลี้ยงหนาแน่นเกินไปเราก็ต้องแยกออกมาเพื่อลดความหนาแน่นแล้วก็ เราก็แยกออกมาแล้วก็มาให้อาหารที่มีโปรตีนสูงไม่ว่าจะเป็น ใส่ปลาหรือ อาหารไก่ห้ำ พวกนี้เนาะก็เร่งให้เขาโตใหญ่ไวเพราะว่าเราต้องการ โตใหญ่สำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สำหรับเลี้ยงให้ไก่เราก็ให้อาหารลดต้นทุนบ่ว่าจะเป็น เศษผักเศษอาหารเศษผลไม้พวกนี้ เราก็สามารถใส่อาหารอย่างเลี้ยงก็ได้แต่สำหรับเราสิเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ต้องดูแล ให้เขาดีเป็นพิเศษให้กินอาหารอย่างดีเพราะว่าเขาจะได้ตัวใหญ่ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราต่อไปเนาะ สำหรับแนวทางในการคัด สำหรับเตรียมเขาดักแด้เนาะ คือระยะนี้เขาจะเริ่มเปลี่ยน วงจรชีวิตจากเป็นหนอนเขาสู่ระยะดักแด้ดักแด้ก็คือเขาสิ จำศีลบ่ติงบ่ขยับเขยื้อนบ่กินหยังอยู่ในช่วง สิเปลี่ยนเป็นแมลงเขาสิเขาดักแด้ก่อน วิธีแนวทางของเฮาก็คือเฮาสิ พอดี มีไอเดียเกี่ยวกับขวดน้ำเนาะพี่น้องตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละ พอดีก็ได้ขวดน้ำมาจากโรงน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ ขายให้ซ้ำ ขอได้บ่ละขวดใบละบาทจากราคา อ่าแทนที่เฮาจะไปซื้อ กะละมังใบละยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ขวด น้ำพวกนี้แล้วก็มาตัด ให้ได้รูปทรงตามนี้เป็นกระบะสำหรับเลี้ยงหนอน คือในระยะนี้เขา อ่าระยะสิเขาสู้ดักแด้เขาสิบ่ อ่าอยากกินอาหารที่เขาก็มีแนวคิดแบบนี้คือ เขาก็สิตัดขวดลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้หนอนไต่ออกมาทาง ปาก ขวดแบบนี้คือ อ่าตัวที่เขาดักแด้เขาก็จะพยายามหาทางออกหาอยู่ที่แห้งเนาะ เขาบ่อยากกินอาหารเขาก็จะหาทางไต่หนีเขาก็ มีช่องให้เขาออกมาทางเดียว สำหรับตัวที่ยังบ่ทันพร้อมเขาก็กินอาหารต่อไปอยู่ใน อ่าในขวดในกระบะตัวนี้ ก็ประมาณว่าผู้ใดอยาก หนีก็หนีผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้องคือผู้ใดอยากกินก็ยังอยู่ต่อไปผู้ใดอยากออกไปก็ไต่ออกมาตกหล่นปุกลงในขวดแบบนี้แหละ อ่านี่ก็เป็นแนวทางในการ คัดแยกหนอน แมลงวันลายออกจากอาหารอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมันก็มีแนวทางวิธีหลากหลายวิธีเนาะแล้วแต่พี่น้อง สิดัดแปลงเอาแต่ แนวทางของเฮาก็ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ ขอแค่มีความเข้าใจว่า วัฏจักรวงจรชีวิตเขาต้องการแบบใดเฮาก็จัดให้ตามนั้นก็คือเขาสิไต่ออกจากอาหารเขาหาอยู่หม่องแห้ง ในระยะที่เขาดักแด้ก็ประมาณนั้นแหละครับเฮาก็ จัดให้เขาตามนั้น พอได้ดักแด้ได้หนอนที่เขาไต่ออกมาแล้วเนาะเราก็สิเอาไปแยกเก็บไว้เอาแกบใส่ให้เขาเป็นเพื่อเป็นที่หลบ ให้เขาได้อาศัยเขาก็สิเข้าดักแด้แล้วก็นำไปเข้าโรงบิน ในขั้นตอนต่อไปเนาะ เป็นแนวทางในการ เลี้ยงหนอนแมลงวันลายอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราเอามาบอกสู่พี่น้องฟังในมื้อนี้เนาะก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆคนที่ สนใจอยากจะเลี้ยงแมลงวันลายเพื่อลดต้นทุน ค่าอาหารในการเลี้ยงสัตว์บ่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา ก็สามารถ เป็นอาหารลดต้นทุนแล้วก็ช่วยให้ สัตว์เลี้ยงเฮาใหญ่เจริญเติบโตได้ดีเนาะพี่น้องก็ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเฮาสิมีคลิป มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ด การเกษตรแบบผสมผสานเนาะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่จังไดก็ฝากพี่น้องอย่าลืม กดติดตามไว้นำเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ